กฎของการอยู่หอพักในยามวิกาล สัมผัสสยอง ด้วยความที่ทางมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่ จะได้เข้าพักในส่วนหอในของมหาลัยเฉพาะเด็กปีหนึ่งเท่านั้น หลังจากที่ผมขึ้นปีสองผมก็เลยต้องหาหอพักใหม่ที่เป็นหอนอก โดยที่เงินค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่โอนให้ผมในแต่ละเดือนก็ได้รับมาไม่มาก แค่พออยู่พอกินแบบเดือนต่อเดือน กับเหลือไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนนิดหน่อย ผมก็เลยต้องหาหอพักที่มีค่าเช่าไม่สูงมาก ยิ่งถูกก็ยิ่งดี จะได้เหลือเงินเอาไว้ใช้สำหรับการทำโปรเจกต์ตอนเรียน ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนหาหอพักรอบนอกมหาวิทยาลัย พยายามหาที่ถูกที่สุด ส่วนสภาพห้องไม่จำเป็นต้องดีมากก็ได้ ด้วยความที่เป็นผู้ชายลุยๆ ไม่คิดอะไรมาก ขอแค่หอพักมีเตียงกับพัดลมสักตัวก็พอแล้ว เพราะเวลาส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่ห้องสมุดกับที่มหาลัยจนดึก ตอนทำรายงานก็ไปห้องเพื่อน หอพักก็เลยเป็นเหมือนที่เก็บของกับที่ใช้นอนซะมากกว่า หลังจากที่ตระเวนหาหอพักอยู่นาน ผมก็ได้มาเจอกับหอพักแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากตัวมหาวิทยาลัยพอสมควร แต่ก็ไม่ห่างมากจนเดินไปเรียนไม่ได้ มันเป็นหอพักที่อยู่ในซอยแคบๆ ตึกทั้งหลังทาเป็นสีเขียวอ่อน เป็นตึกเดียวโดดเดี่ยวที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา มีทั้งหมด6ชั้น ทางที่เข้าไปก็ไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่ ขนาดประมาณที่รถยนต์พอจะขับเข้าไปได้ แต่ไม่สามารถแล่นสวนกันได้ คนส่วนใหญ่ที่มาพักที่นี่จึงใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็เดินเอาจะสะดวกมากกว่า ค่าเช่าของที่นี่ก็ไม่แพง ตกอยู่แค่เดือนละ1,000 กว่าบาทต้นๆ ภายในห้องมีเตียงที่ก่อด้วยอิฐแล้วปูด้วยฟูก มีโต๊ะอ่านหนังสือที่ก่อเป็นชั้นติดกับกำแพง เก้าอี้1ตัว พัดลม1ตัว กับราคาเท่านี้ ผมคิดว่ามันโอเคแล้ว เพราะมีนักศึกษามาพักอยู่ที่นี่หลายคน รวมถึงบุคคลทั่วไปด้วย ผมได้ห้องพักที่ชั้น6ซึ่งเป็นชั้นบนสุด ด้วยความที่หอพักแห่งนี้ไม่มีลิฟต์ เจ้าของหอก็เลยลดราคาค่าเช่าให้ผมอีกนิดหน่อย เหลือแค่900กว่าบาท มีเหรอที่ผมจะไม่เอา ยอมเดินขึ้นบันไดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ประหยัดเงินไปได้อีกหลายร้อย ผมย้ายของเข้าหอในวันนั้นเลย เอาหมอนผ้าห่มหนังสือเรียนเข้ามาเก็บในห้อง ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูไปเรื่อย จนกระทั่งได้ไปเจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีสภาพทั้งเก่าทั้งโทรม เนื้อกระดาษกลายเป็นสีเหลืองซีดยับยูยี มีข้อความที่เขียนด้วยปากกาสีน้ำเงินเอาไว้ที่ขอบด้านบนของกระดาษ มีสกอตเทปใสที่หมดความเหนียวแล้วติดอยู่ ดูเหมือนว่ากระดาษแผ่นนี้มันน่าจะเคยติดอยู่บนผนังห้องในมุมไหนสักมุมหนึ่ง แต่ด้วยความที่มันเก่าจนเทปเปื่อยก็เลยร่วงหล่นลงมา กฎของการอยู่หอพักในยามวิกาล 1. ห้ามออกจากห้องพักหลัง4 ทุ่ม หรือกลับเข้าห้องพักหลังจาก4 ทุ่มเป็นอันขาด หลัง4 ทุ่มไปแล้วผู้เช่าต้องอยู่ในห้องของตัวเองเท่านั้น กฎข้อแรกทำให้ผมรู้สึกว่า หอพักนี้เรื่องมากน่าดู เพราะเด็กมหาลัยยังไงก็นอนดึกกันเป็นปกติอยู่แล้ว หลัง4 ทุ่มจะไม่ให้ออกไปไหนหรือให้รีบกลับหอก่อน4 ทุ่ม มันก็ดูจะใช้ชีวิตลำบากเกินไปหน่อย แต่ก็เอาเถอะ ถ้าทำงานดึกๆผมไปนั่งทำที่ห้องเพื่อนเอาก็ได้ แล้วจะได้นอนห้องเพื่อนไปเลย เพราะถึงยังไงผมก็ใช้ที่นี่แค่นอนกับเก็บของอยู่แล้ว 2. ถ้ามีเหตุจำเป็นให้ต้องออกไปนอกห้องพักแล้วกลับมาหลัง4 ทุ่ม ให้จุดธูป1 ดอกปักเอาไว้ในกระถางหน้าห้องพัก ควันธูปจะช่วยไม่ให้สิ่งไม่ดีตามคุณเข้ามาในห้อง พออ่านถึงกฎข้อที่2ผมก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี ไอ้การให้ปักธูปดอกเดียวมันหมายถึงการไหว้ผีไม่ใช่เหรอ แปลว่าหอพักที่นี่มีผีอย่างนั้นเหรอ ถึงว่าทำไมค่าเช่ามันถึงถูก 3. ในระหว่างที่เดินขึ้นหรือลงหอพักหลังจาก4 ทุ่มไปแล้ว ถ้าหากได้ยินเสียงเท้าเดินตามหลังให้คุณทำเป็นไม่สนใจ ทำเหมือนว่าคุณไม่ได้ยินอะไร ถ้าหากคุณแสดงท่าทางหรืออากัปกิริยาว่ารับรู้ได้ถึงเสียงนั้น ให้คุณรีบทำอย่างอื่นกลบเกลื่อน อาจจะก้มผูกเชือกรองเท้าเกาหัวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู หรืออะไรก็ได้ที่เป็นการกลบเกลื่อนว่าคุณรับรู้หรือได้ยินเสียงนั้น 4. ถ้าคุณเผลอทำพลาดไปแล้วมีเสียงพูดคุยกับคุณ ห้ามหันกลับไปมองเป็นอันขาด ให้แกล้งทำเป็นไม่รับรู้หรือไม่ได้ยิน ไม่ว่าเสียงนั้นจะเป็นเสียงของเพื่อนคนรู้จักพ่อแม่หรือใครก็แล้วแต่คุณต้องแกล้งทำเป็นว่าไม่ได้ยินจนกว่าจะเข้าห้องปิดประตูเรียบร้อย ให้หนีเข้าห้องให้เร็วที่สุด หรือถ้าคุณกำลังจะออกจากห้องไปต้องทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั้น จนกว่าจะเดินออกไปพ้นจากตัวอาคาร ในกรณีที่หนีเข้าห้อง คุณต้องไม่ลืมที่จะจุดธูปหนึ่งดอกปักไว้ที่หน้าประตูเพื่อกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาด้วย 5. ขอให้ปฏิบัติตามกฎในกระดาษแผ่นนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง พออ่านกฎมาถึงตรงนี้ผมก็รับรู้ได้ทันที ชัดแล้วชัดเลยชัดเสียยิ่งกว่าชัดเสียอีก นี่มันเรื่องผีแน่ๆไร้สาระว่ะปัญญาอ่อนชิบเป๋ง ผมขยำกระดาษแผ่นนั้นโยนลงถุงขยะสีดำที่กวาดเศษฝุ่นเศษขยะในห้องใส่เอาไว้ มัดปากถุงเอาไปตั้งไว้ที่มุมห้องแล้วมานอนอยู่บนเตียง กะว่าจะงีบหลับสักหน่อยเพราะเพลียจากการหาห้องพักมาทั้งวัน ผมไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เพื่อนผมมันโทรมา บรรยากาศในห้องรอบตัวของผมมันมืดไปหมด มีแค่เพียงแสงจากหน้าจอมือถือที่กำลังส่องสว่างและกำลังโชว์เบอร์เพื่อนของผมอยู่ ว่าไงวะ ผมกดรับสายแล้วลุกจากเตียง ในความมืดผมพอจะมองเห็นสภาพห้องได้รางๆจึงเดินไปเปิดไฟได้ไม่ยาก วันนี้มึงจะมาทำรายงานไหม 3 ทุ่มกว่าแล้วนะเว้ย เพื่อนผมมันบ่น เออเดี๋ยวกูไป ผมเหลือบมองนาฬิกาบนหน้าจอมือถือ เวลาในตอนนั้นคือ 3 ทุ่มครึ่งพอดี รีบมาเลยนะมึงเพื่อนในกลุ่มก็มาห้องกันหมดแล้วเนี่ย เร็วๆนะเว้ย หลังจากพูดจบมันก็วางสายไป ผมลุกจากเตียงด้วยความงัวเงีย รู้สึกหัวหมุนติ้วเพราะเพิ่งจะตื่นนอน กองงานที่รื้อออกจากกระเป๋ากองอยู่เต็มโต๊ะ ผมกวาดกวาดรวบรวบเอกสารต่างๆใส่กระเป๋าสะพายแล้วเดินออกมาจากห้อง ใส่กรอนแล้วรีบเดินลงจากชั้น6เพราะกลัวเพื่อนจะรอนาน พอลงมาถึงชั้นล่างสุดก็ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจออกไปทันที ช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ผมก็มาถึงหอพักของเพื่อน ภายในห้องคนอื่นๆในกลุ่มกำลังขมักเขม้นอยู่กับการจัดหน้ารายงาน บางคนก็กำลังทำท่าทางซ้อม present งานอยู่ที่หน้ากระจก ไงวะส่วนของมึงถึงไหนแล้ว คนในกลุ่มคนหนึ่งเอ่ยถาม เสร็จแล้วนี่ไง ผมรีบเอาเอกสารออกมาจากกระเป๋าสะพาย พยายามหารายงานส่วนที่ผมทำแต่หายังไงก็หาไม่เจอ ไปไหนวะเนี่ย สงสัยลืมไว้ที่หอใหม่ เอาไอ้เวรอะไรวะรีบมาแต่ลืมงาน เออกูขอโทษมึงโทรไปกูก็เพิ่งจะตื่นเนี่ยเดี๋ยวกูกลับไปเอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ผมรีบออกจากหอเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่หอพักใหม่ที่อยู่กลางทุ่ง ซึ่งผมลืมเรื่องกฎของการอยู่หอพักยามวิกาลไปเสียสนิท ผมรีบจอดรถแล้วเดินขึ้นบันไดจ้ำอ้าวไปที่ชั้น6เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ บรรยากาศในหอมาดูเงียบแปลกๆจากที่เคยมีคนเดินไปเดินมา พอเวลานี้คนกลับเงียบหายเข้าห้องกันไปหมด พอดูนาฬิกาในมือถือก็เห็นว่า มันเป็นเวลา 4:05 น.แล้ว พอเห็นว่าเป็นเวลานี้ใจของผมก็นึกไปถึงเรื่องกฎนั่นขึ้นมา แต่ผมก็พยายามไล่ความคิดนั้นออกไป คิดแค่เพียงว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่ใครสักคนคงเขียนแกล้งเอาไว้นั่นแหละ หลังจากที่ผมขึ้นมาถึงชั้น6ในขณะที่กำลังเดินไปบนระเบียง อยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเดินตามไล่หลังมา เสียงอะไรวะ ผมหันกลับไปมองที่ด้านหลัง มันเป็นเพียงระเบียงว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลย พอผมเดินต่อเสียงเท้ามันก็ดังตามมาอีก ในตอนนั้นกฎข้อที่3ในกระดาษก็แล่นเข้ามาในหัวมันเป็นกฎที่บอกว่าให้ทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั้น แบบนี้ก็แปลว่า ข้อความในกระดาษมันเป็นเรื่องจริงนะสิ ไอ้เชี่ยโทรมาทำไมตอนนี้วะ เพราะกูเปิดเสียงเอาไว้เบาแท้ๆเชียวเกือบไม่รู้แน่ว่ามีคนโทรมา ผมพูดคนเดียวแล้วหยิบมือถือขึ้นมา ทำท่าเหมือนกำลังคุยกับเพื่อนทั้งที่ไม่มีใครโทรมาทั้งนั้น เออกูจะถึงห้องแล้วใจเย็นๆดีวะเพื่อน
ทำไมกลับดึก
มีเสียงหนึ่งเอ่ยถามดังมาจากด้านหลัง จากที่ผมกำลังเล่นละครพูดโทรศัพท์คนเดียวอยู่ ผมก็ถึงกับเงียบกริบ
ฉันถามว่าทำไมถึงกลับดึก ทำไมไม่ตอบ
ผมพยายามเดินต่อทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั้น ถึงแม้ว่าขาจะแข็งจนแทบก้าวไม่ออก ผมพยายามมองที่หน้าจอมือถือให้มันสะท้อนภาพเจ้าของเสียง แต่บนหน้าจอก็มีแต่ภาพของระเบียงว่างเปล่าที่อยู่ด้านหลัง
ถ้ามึงไม่ตอบมึงตาย
ผมตัวเย็นวาบพยายามกลืนน้ำลายลงคอ แต่ก็ยังทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินเสียงนั้น
จะตายแบบไหนดี
เสียงพูดที่เยือกเย็นตามด้วยเสียงหัวเราะ ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ความกลัวมันแล่นจับขั้วหัวใจ แล้วผมก็หันหลังกลับไปมองโดยอัตโนมัติด้วยสัญชาตญาณ แต่ด้านหลังก็ไม่มีอะไร คงมีเพียงแค่ระเบียงว่างเปล่า
มองหาอะไรเหรอ
ผมรู้สึกว่าเสียงนั้นมันไม่ได้ดังมาจากด้านหลัง เสียงมันใกล้กว่านั้นมาก ผมแหงนมองขึ้นไปบนเพดาน ภาพที่เห็นคือผู้หญิงในชุดนักศึกษาชุ่มเปรอะไปด้วยเลือดยืนกลับหัวอยู่ หัวของเธอหักพับหมุนกลับด้าน ดวงตาเหลือกมองราวกับจ้องจะเอาชีวิต ผมแหกปากร้องลั่นเพราะใจไม่แข็งพอที่จะทำตามกฎที่เขียนเอาไว้ในกระดาษแผ่นนั้น ผมเผลอทำให้มันรู้ตัวจนได้ ถ้าจำไม่ผิดผมต้องรีบหนีเข้าห้อง เพราะในกระดาษมันบอกว่าให้หนีเข้าห้องให้เร็วที่สุด ผมไขกุญแจแทรกตัวเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว กระแทกประตูปิดแล้วลงกลอนอย่างแน่นหนา ตอนนั้นผมหอบหายใจแรงเหงื่อชุ่มโซมไปทั้งตัว ซึ่งผมรู้สึกเหมือนกับลืมอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆแต่ผมนึกไม่ออก กรอนภายในห้องผมที่ได้ล็อกไว้อยู่ๆมันก็เลื่อนเปิดเอง มือยาวเก้งก้างเปลอะเลือดค่อยๆแทรกเข้ามาในบานประตูที่แง้มเปิดออกอย่างช้าๆแล้วเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังตามเข้ามา มันทำให้ผมนึกออกว่าใช่แล้วผมลืมธูป ผมลืมจุดธูปปักเอาไว้ที่หน้าประตูห้อง ผู้หญิงร่างสูงโยงคอพับค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในห้องผม กระดาษที่เขียนกฎเอาไว้มันก็มีบอกเพียงแค่นี้ มันไม่ได้บอกว่าถ้าลืมจุดธูปแล้วโดนตามเข้ามาในห้องจะต้องทำยังไง ในเวลานี้ผมเลยทำได้แค่การพึ่งตัวเอง ผมวิ่งไปเปิดหน้าต่างห้อง กระโดดกอดท่อรางระบายน้ำฝน แล้วรูดลอยตัวลงมาจากชั้น6ในตอนนั้นหัวใจของผมแทบจะหยุดเต้น ทั้งกลัวผีทั้งกลัวว่าจะตกตึก แต่สุดท้ายผมก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ถ้าในตอนนั้นผมไม่ตัดสินใจหนีออกมาทางหน้าต่าง ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากวันนั้นผมก็ไม่ได้กลับไปที่หอพักอีกเลย จนใกล้ถึงวันที่จะต้องส่งรายงาน ผมกับเพื่อนทั้งกลุ่มเลยไปกันที่หอพักนั้นเพื่อไปเอารายงานส่วนของผมที่ยังอยู่ในห้อง พอเข้าไปถึงห้องผมก็รีบค้นหาแผ่นกระดาษกฎในถุงดำ แต่มันไม่มีกระดาษแผ่นนั้นอยู่เลย พอไปถามเจ้าของหอพักก็ได้ความว่า มันไม่เคยมีกฎที่ห้ามออกไปข้างนอกหรือกลับเข้าหอหลัง4 ทุ่มอย่างที่ผมว่า แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องผีหรือคดีฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นที่นี่ทั้งนั้น หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง